สวัสดีครับ วันนี้หมอหนุ่มได้นำรายชื่อผู้โชคดีจำนวน หนึ่งร้อย คน ที่ได้รับเลือกขึ้นทะเบียนสำรอง ผู้ค้าสลากของจังหวัดสมุทรปราการ ที่มีการรับสมัครเมื่อวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา และได้ดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว และให้ผู้มีรายชื่อใน หนึ่งร้อย คนนี้ ได้เข้ามารายงานตัว แสดงตัวตนด้วยตนเอง กับสำนักงานคลังจังหวัด ตั้งแต่วันที่ สี่ พฤศจิกา ถึงวันที่ เก้า พฤศจิกา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา สิบสาม นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที เว้นวันหยุดราชการ วันที่ เจ็ด กับวันที่ แปด พฤศจิกา อย่าไปนะครับ เอกสารที่ต้องนำไปในวันรายงานตัวก็มี บัตรประชาชนตัวจริง กับทะเบียนบ้านตัวจริง ถ้าท่านไม่สามารถมารายงานตัวในเวลาที่กำหนดจะถือว่าสละสิทธิ์นะครับ มีอีกกรณีหนึ่ง หากว่าไม่สามารถมารายงานตัวด้วยตัวเองได้ เนื่องจากเจ็บป่วย รุนแรง ต้องมีใบรับรองแพทย์ พร้อมใบมอบอำนาจให้ผู้อื่น มารายงานตัวแทนด้วยนะครับ กฎเกณฑ์และเงื่อนไขการรายงานตัวของแต่ละจังหวัดจะคล้ายๆกันครับ ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่ ก็ขอแสดงความยินดีกับกับผู้ที่ได้ขึ้นบัญชีสำรองทุกท่านนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้สิทธิ์ก็อย่าลืมนะครับ เตรียมเอกสารเพื่อรอสมัครลงทะเบียน หนึ่งแสน ราย ผมจะเอารายละเอียดมาแจ้งให้ทราบในคราวต่อไปครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ